ครัวป่าพี่น้อง
สบายดีพี่สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดียามเที่ยง
บ่ายแล้วนะ
เริ่มบ่ายแล้วบ่
จาก
สบาย
บ่ายแล้ว
บ่แม่นบ่ายแล้วจะเกือบบ่ายแล้วล่ะ
ฝนลินบนมือแล้วมื้อนะพอลงเมยฮะกะมาแต่ตึกแฮพี่น้อง
พ่อเฒ่าหากะกลับจากตึกแหพี่น้องเพิ่นได้ปลามา
ครัวป่าจำป่า
อืม สิจ้ำบ่
สุดสิโก้ย
ก็
เออสิก้อย
ปลาปลาตอง
ตอง
ปลากายอันนี้นะปลาหลาดแต่พี่น้องบ่ได้แม่นปลารสเลยนี่
คล้ายๆกันเนาะ
อย่ามาเลยเห็นบน
นี่อ้ายปลารสพี่น้อง
อ่าบางทีคืองูเนาะ
อันนี้ละปลาหลาดชื่อ
ลายมัน
มันคืองูเหลือมเนาะ
ชื่อ
เออ
อืม
ลาย
คืองูเหลือมอันนี้เนาะปลาบู
ปลาบูได้สองตัว
อันนี้ปลากด
ตัวใหญ่อีหลีเนาะปลาบู
ต้มต้มมันมีกะมาต่อบัว
ต้ม แซ่บแต่อย่างเดียวมันบ่มีก้างแหละเนาะปลาบูเนาะ
ง่ายกะมาลาย
อืมมันเนื้อมันหลายแล้วมันบ่มีก้างซอยเศษก้อย
ไปกับพ่อคู่แฝดพี่น้องจะเกิดขึ้นอะไรบ่อยู่อันนี้
ใส่หัวหัวเกาะได้หัว
ตึก
มันเด็กขายามเริ่มมันแล้ว
ยามฝนเนาะน้ำมัน
บ่มันใกล้สิเข้าออกเลยนะเข้าออกเข้าเรื่องแห่งมันแบบบาด
ในเสียงรถจักรมาแล้วซุไม่ใช่แม่เฒ่าแหล่มาแล้วฝนก็รินเบิดมื้อถ้าตกซุมื้ออย่างนี้เนาะสิได้ปลาลงโต่งแหน่ใกล้สิฮอดยามเกี่ยวข้าวนะ
บ่แห้งปานใดลิ้นอยู่ซื่อ
โอ้ย
ทอดก็แซ่บเด้อนี่นะ
ผักกรอบ
ปลาเออทอดตำบักหุ่งแกงหน่อไม้จั่งซี้
ยายเอาให้มื้อนั้นยังบ่ได้กิน
ยังอยู่ในตู้อยู่บ่
ๆโอ้โห
สิเฮ็ดกินหยังเนาะจักแต่ละมื้อก็จักสิกินหยังพี่น้องเอ้ยแนะนำมาแหน่จักหนึ่งเมนูนะแซ่บๆ
พี่น้องอันอันถ้ายังให้คลิปอันให้เฮ็ดคลิปยังนะแม่นบอกเลยเด้อ
แม่นยังให้เฮ็ดคลิปหยังกินหยังก็แม่นบอกเด้อพี่น้องจักสิกินหยังข้าวก็
หรือว่า ไปหาหยังลูกป่าหยังวะอันนี้บ่ค่อยเห็นเนาะ
กินกินข้าวได้หมดเลย
มาคำ
อืม
บ่แม่นให้คำ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
อืมประมาณ
กินข้าวดิบ่ายน้ำกันพี่น้องบ่ายข้าวเที่ยง
สบายดี
สบาย
อืม
เออแม่นได้บายเลย
อืม
เรียน
สลอยก็ไม่เท่าไหร่ยังก้อยปลาอยู่พี่น้อง
ทั้งครัวยังก้อยป่ายังครัวป่าพี่น้อง
บ่ายแล้วก็ พากินข้าว
อืมโอเค อืม
ลูกแล้วแม่
ยังทุกเราเราปิ้ง
ต้มกบแซ่บบ่จ้อย
ต้มกบใหญ่พี่น้อง
เสียบจะขา
แซ่บแต่คาพะ
ข้าวถือข้าว ถือข้าวก็บอกวิ่งไปถึง
ถ้าตัวเองบ่แซ่บ
ข้าวไม่ว่า
เฮ้ยอันนี้ไข่ยังบอก
อืมปรุง
เฮ้ยบอกกิน ว้าวไอ้ไม้ตับ ใส่ใส่พุง
ตักออก
ตักข้าวกับบุกิน
หา หาบ่เห็นหมด
ขาน่ะเออขาเหี่ยเบิดกบ
จ้อย สิสดบ่ได้อ้าวกบบ่มีขา
กบเอ็ดกับหัว
อืม
มันเป็นไงครับ
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ขาไง บัว
คนก็ตกตก
ทำเลย
ตกดินเบิดมื้อ
ทำ
กบหมุดน้ำ
ตักออกจนเหลือ
มันก็กินคือหมูนี่ กินราคาเลยนะ
ใครจะมาให้
ว่าเล่นใช่ ว่าเล่น
ใครจะมาให้เป็นเด็กนำ
จริง
ผู้ยาว
ไปอยากเล่น
ใครอยากเล่นตึงไว้
ว่าเลยเหรอ
จริงจริงจริง
คนก็ตกดินเบิดมื้อพี่น้องนะ บ่ไปทางใดหรอก
ไปหาจะไปประเครื่องกับโบเช่าเสื้อคนเลย ไปไปแล้ว
ข้างมันเปื่อนเลย
คันตกแห้งน่ะบ่เปื้อนคันตกทางนี้พอดีเละ พอดีลื่น
สำเนียงพอดีรถไหล
อืมพอดีรถไหลเลย
ไปกับตีลังกาแล้วแล้วก็ต้องไป
ไหลลงคลองแล้วก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยรถไหล ขึ้นบ่ได้แล้ว
รถใหญ่แห่งไปยากหลีกันบ่ได้
อืมหนีบ่ได้
รถจักรยังว่าหลีกันได้
โอ้
ทางอันนั้นเด้บ่อน นั่นน่ะบ่อนนั้นทางอันนั้นบ่อนแยก
เขาเปลี่ยนทางใหม่จังมันคือ
มันหนีกันบ่ได้บ่อนนั้นทางมันแคบ
บันทึกนะ
หลีพอจะลงคลองมันไหล
อืมบ่ได้หนีกับผู้นั้นละ
ทางมัน ทางมันดินดาก
มันติดไปเมื่อวาน
มันจะบ่ไปหั่น
จะบอกพาไป แต่ได้มา
มื้อใดเขาโรงเรียนตาม
คนเศร้าหูแล้วไปมันไป
อืม
คนบ่เศร้าก็บ่ไป
มื้อไหน
อืม
วันที่หนึ่ง มื้อได้เสมอ
เขายังบอกหูเนาะเขาไปย่ำได้กลับไปย่ำนั่น
เอ้า
เข้าไป
ผู้บ่บอกเหรอ
ขามือเขาบอกบ่
ตามหมู่บอกก่อน
แสดหาหมู
เขาอยู่บ้านใกล้
เป็นเข้าไปจังไปนะ เขากระสิประกาศแต่ว่าเนาะ
บ่มื้อน่ะที่วันที่หนึ่งคือกันแหละพี่น้องนะ
เจอแต่ละ
ปกติวันที่หนึ่ง
อืม
เอาพักก่อนเหรอ
แล้วกับบ้านเฮามันก็มีแต่เขาวันที่หนึ่งล่ะ
บ่คือคนเนาะบ่คือห้องเนาะ
อืม บ่คือห้อง
ห้องน้อยห้องใหญ่วันที่หนึ่งละ มากินหัวกันเด็กหน่อยกินหัว
ตบแต่โอ้
โตก็ไปเข้าแล้วก็ย่างแบบเข้ามันใจแล้วขึ้นขึ้นมอยังบัดนี้เมยมสี่บ่
มาคือ
โอ้ใหญ่เติบแล้วเนาะ สาวแล้วตัวมสี่
เอาได้อยู่มอหยัง
มาสี่สิบสี่บ่
ไอ้ อืมมสี่สิบสี่
โอ้ปานมี
มห้าสิบห้ามหกสิบหกมเจ็ดสิบเจ็ด จบ
สิบเจ็ดปีจบบ่
อืม โตได้จะทำปอหยัง
โอเค
อยู่ปอหยังบัดนี้
มสี่
ไปเข้าอีไส
มสี่กับมสี่น้ำกัน
ต่อยที่อายุสิบห้าปีมสอง
อยู่หาปีมสอง
สิบห้าปีมสอง
ที่หมาเป็นว่าร้านเป็นยูไทยเนาะ
แม่นี่แม่
ให้สิบสองปี อยู่ปห้า อยู่มหนึ่งบ่ จบไปก็ดี จะได้ไปเห็นอย่างอื่นมาใหม่
กูหนึ่งหกปีบอก
อืมกูเหมือนหกปีตอนสามยังคนนึง อ่าใช่แล้ว
สองเจ็ด สามสี่
หน่อยมือใหญ่ไว้เนาะ
นี่จะเด็กน้อยๆจ้ะ
แล้วก็เด็กน้อยเขาไปให้เขาโรงเรียน
บ้านนี้มีแต่เด็กน้อย
เมื่อบ่เฮิงฮูเขาไปให้เขาเนาะไอ้ที่
เขาสิเฮ็ดอันนี้กันพี่น้อง แบบผู้ใดอันมือหันข้างมาเนี่ยบ่เทิงหูแล้วเขาเจ้าบ่ให้ขึ้นห้อง
เขาถือ
บ่ฟ้าวให้ขึ้น
เขาเขา
บ่ให้ขึ้นบ่ให้เขา
มันนี่ก็มี
เขาเห็นได้
มือแล้วเป็นใหญ่เนาะ
ได้อยู่ของคนหนึ่งผมก็ยังเห็นได้
มันเหี่ยงใช่
เขาบ่เงียงนะครับ
ยังไง
ว่าหันสูงสูง
บ่ก็ให้เห็นหัวตรงๆเลยเห็นอันนี้ น่ะอยากถึงเนี่ย
มันเหี่ยงใช่
หลังเงียงหัวอีกแหละ <laughs> เออเอาไว้เห็นหัวตรงๆเนี่ยหวานยังเงียงหัวอยู่ฮะ
เนี่ยคืออะไร
เขา
เป็นอะไร
เขาบ่พาให้ขึ้นห้อง เนี่ยสมมุติให้เห็นหัวตรงๆนะก็ก็ เนี่ยเอามือมาคอยหูแบบนี้ฮะ
เฮ็ดมือบุตรง
มันกินมันกิน มันเหี่ยงหัวใส่
น้องเมย์อยู่มสี่ น้องทำอยู่ปสี่ เพิ่นไปเข้าอยู่พุ่นแหละน้องทำน่ะอยู่นะให้ปังบ่
ตอนให้ฟัง
เหมือนอยู่นะคำ อืม
งานตอนนะค่ำกับบรรยากาศ
ที่มังมันใจ ที่มังมันใจพากลับไปคือแบบ
บางแซกอยู่นะคำ
มาหนึ่ง
มหนึ่งแล้วปี
อืม
ตอนนั้นให้ฟังเขาแต่ปห้า
เดี๋ยวเขาให้อาจารย์ อ้างแบบนี้แหละ
ฮอดหม้อยังอยู่นะคำ
มหก
โมโห
อยู่มหก
เมื่อเปิดมเจ็ดเราไปจักหน่อย
บอกดอกมั้ง ทั้งคนร้ายเขาก็เปิด เข้าไปน้องบัว
ใครอยู่เดี๋ยวนี้ยังเหมือนเนาะ
น้องบอกมันเป็นเกตบ้านเฮา
ยังมีเออยังมีเขตบ้านเฮาใกล้ตะกี้ยังมันไปเขาอยู่บันดงพุ่นเลย
มันหลง
ไปร้อยไปเขาอยู่ปากซอง
อืม
ปากซอง
บางคนก็ไปเขาอยู่บ้านมอนพุ่นนะพี่น้อง ส่วนหลาย
บ่มีก็ไปเข้าบนตรงของมมหาเขาได้ขี่รถผีเที่ยว
ลุงพี
เรือสิ
เดี๋ยวจะหอมมหาพุ่นเนาะ
เรือหอดหอมหา
ยังสิจบ
แต่มึงเมื่อก่อนน่ะมันหอดมหกมันจบมันเด้
เป็นอยู่มเจ็ดเนาะ
บ่มีมเจ็ดตะกี้ หอดแต่มหกแล้วจบ คือผีรถใหญ่รถจักรเขาไก่แล้วสูงแรงเขาป้า
เนี่ย
อายเขา เลยเขาไปวิ่งกระจูออกมานี่จ้า เขาขี่รถจักรบ่ได้บุญนะ
โอ้ย
เอาไปขี่รถถีบบ่
น้องขี่รถสิหมอนะขี่รถจักรบ่เขาได้รถจักร
เหมือนหัวใจจะขาด
มื้อนี้ด้านนอกมันเฮามีรถถีบไฟฟ้า
อืม
เนาะ
ขนาดมีรถจักรยังบ่อยากไป
นั่นนะ ไปขี่รถถีบเขาไอ้ปล่อยใส่สองแหง
ย่างไปบ่
ได้รถถีบนี่ก็สุดยอดนะจริงๆ
ไปนอน ของให้ไก่ไปนอน
ใจง่าย
เสาร์อาทิตย์กันมา
มาอยู่โรงเรียน
แม่หมู่บางคนก็
นอนเฮือนโม่เฮือนพี่น้อง
อ๋อโรงเรียน
พี่วานไปเที่ยวเฮียนน้องบัวยังนอน
มันนะคะ
นอนพี่น้อง
บางคนก็ไปนอนนำเฮือนพี่น้อง เฮือนหมู่
งั้น
เราเที่ยวมันก็บ่ได้เนาะมันไกลเนาะเพิ่นสิขี่รถถีบฮอด
มันไป มันมีรถจักรเลยตะกี้
พอรวยมีหนึ่งน้ำหนึ่งลำบอก
นี่เหอะ
อืม
อิ่มไหมจ้ะ
แซ่บต้มกบ กินแล้ว
อิ่มนี่บ่จะมันจะขาใส่เรื่องกระดูกขาของร้อนๆ
เบิ่งพี่น้อง
กบแต่ละตัวบ่มีค่า
ขาจอยเฮ็ดเซ็ต
หาขาบ่มีแล้วกบแต่ละตัวนี่
แซ่บเนาะ แนวแซ่บมันคามัน
อย่างอื่นบุกิน
อืม
ก็คือเพิ่นหาเป็ดนี่แหละเหลือกิน
หากินไปใส่เบ็ด
ไปหาไหม
ได้จักโตแล้ว
ไม่รู้
ได้จักโตแล้วไปใส่เบ็ด
เนาะ
ได้จักโตแล้วไปใส่เบ็ดนะ
ให้เบ็ดตอนไหน
ไม่ไป
ไอ้จองไปไปบ่คืออ้ายอ้ายไปใส่
ทำได้ยัง
ต้มกบก็แซ่บฮะ
แล้วที่หันตัวมันกิน
มันฮะ
อืมมันเลยเหรอ
ค้าง ที่หาตัว
อืมติดตาม พี่น้องคลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วสบายดี
สบายดี
ยังบ่ได้อิ่มง่ายพี่น้องสบายดี
ตูดต่อพี่น้อง
ตูดต่อ
บ่ได้เศร้าเลย